สวัสดีค่ะครูเอนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครูอีทค่ะ
ครูฮวยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เราก็จะมาฟังนิทานกันเหมือนเดิมนะคะ
นิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแด
หนูน้อยหมวกแด ง
ง
เด็กๆอยากฟังหรือยังเอ่ย
อยากฟังหรือยังคะ
ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้ว ไปฟังเลยค่ะ
นิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดง กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเด็กหญิงตัวน้อยน่ารัก อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ชายป่า วันหนึ่ง คุณยายถักหมวกสีแดงสดให้หนูน้อย หนูน้อยชอบหมวกใบนั้นมาก และจะใส่ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน คนทั้งหมู่บ้านจึงพากันเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง เช้าวันหนึ่ง แม่บอกหนูน้อยหมวกแดงว่า
ลูกจ๋าเอาผลไม้กับน้ำองุ่นไปให้คุณยายหน่อยนะ คุณยายไม่สบาย ลูกรีบไปและรีบมา อย่าทะเลถลายไปไหนนะจ๊ะ
ได้จ้ะแม่
หนูน้อยหมวกแดงรับคำแล้วออกเดินทางทันที บ้านของคุณยายอยู่ลึกเข้าไปในป่า ต้องใช้เวลาเดินทางถึงครึ่งชั่วโมง ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินไปตามทางในป่า หมาป่าตัวหนึ่งก็โผล่ออกมา
สวัสดีจ้า หนูน้อยหมวกแดง เธอจะไปไหนจ๊ะ
หมาป่าทักทาย หนูน้อยหมวกแดงไม่รู้ว่า หมาป่าตัวนี้เป็นหมาป่าเจ้าเล่ห์
สวัสดีค่ะ หนูจะไปเยี่ยมคุณยาย คุณยายไม่สบายค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างนุ่มนวล
เธอหิ้วตะกร้าใส่อะไรมาจ๊ะ
ผลไม้กับน้ำองุ่น หนูจะเอาไปฝากคุณยายค่ะ
แล้วบ้านของคุณยายอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดง
อยู่ในป่าค่ะ บ้านคุณยายมีต้นถั่วขึ้นข้างๆประตูด้วยค่ะ
หมาป่าแนะนำว่า
ทำไมหนูไม่เก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายล่ะจ๊ะ ดูสิ มีดอกไม้สวยๆ บานเต็มไปหมดเลย
หนูน้อยหมวกแดงจึงก้มลงเก็บดอกไม้อย่างเพลิดเพลิน เวลาเดียวกันนั่นเอง เจ้าหมาป่าก็วิ่งตรงไปยังบ้านของคุณยาย เมื่อมาถึงหมาป่าก็เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก
ใครน่ะ
คุณยายถามด้วยเสียงแผ่วเบา
หนูน้อยหมว แดงเองค่ะ
หมาป่าดัดเสียง
หนูเอาผลไม้กับน้ำองุ่นมาให้คุณยาย ช่วยเปิดประตูให้หนูหน่อยสิคะ
ยายลุกออกจากเตียงไม่ไหวหรอกจ้า
คุณยายบอก
หลานกระตุกเชือกดึงสลัก แล้วผลักประตูเข้ามาเลย
เจ้าหมาป่าเปิดประตูออก มันพุ่งกระโจนขึ้นไปบนเตียง แล้วกลืนคุณยายลงท้องทันที หมาป่าเจ้าเล่ห์หยิบหมวกคลุมผมของคุณยายมาสวม เอาแว่นตาของคุณยายมาใส่ แล้วดึงผ้ามาห่ม นอนรออยู่บนเตียง เมื่อหนูน้อยหมวกแดงมาถึง จึงเรียกคุณยาย
คุณยายขา สวัสดีค่ะ
แต่ไม่มีเสียงตอบ หนูน้อยหมวกแดงพูดขึ้นอีก
หนูเอาผลไม้มาให้คุณยายนะคะ
ไม่มีเสียงตอบอีกตามเคย หนูน้อยหมวกแดงจึงเดินเข้าไปหาคุณยาย และรู้สึกว่าคุณยายดูแปลกไป
ทำไมหูคุณยายใหญ่จัง
จะได้ฟังเสียงหลานชัดๆไงล่ะ
หมาป่าดัดเสียง
ทำไมลูกตาคุณยายโตจัง
จะได้มองเห็นหลานชัดๆไงล่ะ
หมาป่าตอบ
ทำไมฟันคุณยายแหลมจัง
จะได้เขมือบหลานไงล่ะ
แล้วหมาป่าก็กระโจนจากเตียงตะครุบหนูน้อยหมวกแดงกลืนลงท้องทันที หมาป่ารู้สึกเหนื่อยล้ามาก มันนอนหลับสนิท กรนเสียงดังสนั่น ขณะนั้นเอง นายพรานเดินผ่านมา
ทำไมคุณยายกรนเสียงดังอย่างนี้
นายพรานสงสัยจึงเข้าไปดู เมื่อนายพรานเปิดประตู ก็เห็นหมาป่านอนเหยียดยาวอยู่บนพื้น นายพรานยกปืนขึ้นจะยิง แต่นึกขึ้นได้ว่าหมาป่าอาจจะกลืนคุณยายลงไป จึงใช้มีดผ่าท้องหมาป่า หนูน้อยหมวกแดงและคุณยายก็คลานออกมา
ช่วยกันขนหินใส่ท้องมันเร็ว ก่อนที่มันจะตื่น
นายพรานบอกหนูน้อยหมวกแดงรีบไปเก็บก้อนหินมา นายพรานยัดก้อนหินใส่ท้องหมาป่าจนเต็ม และคุณยายก็เย็บท้องหมาป่าปิดสนิท ไม่ช้าเจ้าหมาป่าก็ตื่น มันบิดขี้เกียจพร้อมกับหอนลั่นแล้วเดินออกมานอกกระท่อม ก้อนหินที่อยู่ในท้องของมันกลิ้งไปกลิ้งมา เจ้าหมาป่ารู้สึกอึดอัดจนเดินไม่ไหว มันจึงล้มตัวลงนอนและตายไปในที่สุด เมื่อนายพรานลากหมาป่าจากไป หนูน้อยหมวกแดงพูดกับคุณยายว่า
หนูจะไม่ลืมคำเตือนของแม่ หนูจะไม่แวะทะเลถลายที่ไหนอีกแล้วค่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรมีวินัยในตนเองและเชื่อฟังคำสั่งสอน รวมถึงคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ควรทะเลถลายไปไหนจนมืดค่ำ และที่สำคัญพยายามหลีกเลี่ยงไม่พูดคุย หรือรับของจากคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาด นิทานของเรา เด็กๆชอบไหมคะ งานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยทำงานบ้านอย่างเช่น
ตากผ้านะคะ เด็กๆ คุณแม่ซักผ้าเสร็จเด็กๆ ช่วยคุณแม่ตากผ้านะคะ หรือว่ากรอกน้ำเข้าตู้เย็นนะคะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ปัดกวาดบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าพับเก็บเสื้อผ้าให้เรียบร้อย เด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้นะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย